สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับโอเคครับมากันที่เรื่องแรกครับเป็นกระแสข่าวเปิดหัวในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันเลยนะครับตามรายงานจากสปอร์ตบิลเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการรายงานล่าสุดออกมานะครับว่าทั้งสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ Liverpool เนี่ยพร้อมเปิดศึกแย่งตัวเบนจามินเซสโก้นะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของทางเอเบนไลซิกซึ่งก็เท่ากับว่าทั้ง2ทีมเนี่ยร่วมสนใจกับทางอาร์เซนอล chelsea แล้วก็สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั่นเองนะครับที่เคยสนใจมาก่อนนะครับสำหรับเซสโก้วัย 20 ปีครับเพิ่งย้ายจากซาลซ์บวกมาอยู่กับไลซิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับในราคาเพียงแค่ 24 ล้านยูโรเท่านั้นครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญาจนถึงปี 2028 นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวอาจจะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผลงานอาจจะไม่ work นะครับแต่ตอนนี้เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วก็ทำได้ดีขึ้นแบบเรื่อยๆ เจ้าตัวทำไปแล้ว 10 ประตูทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้นะครับสำหรับเซสโก้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 50 ล้านยูโรที่จะเปิดใช้งานได้ในช่วงหลังจากจบซีซั่นมันก็เลยไปเข้าล็อกกับบิ๊กทีมที่เคยสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ณปัจจุบันนั่นเองนะครับอย่าง 4-5 ทีมที่บอกกันไปแล้วก็นอกเหนือจากทีมในลีกอังกฤษแล้วครับยังมีทีมชั้นนำจากลีกอิตาลีก็สนใจเช่นเดียวกันนะครับโดยอย่างที่บอกกันไปครับทีมที่ให้ความสนใจตอนนี้นะครับได้รับเรื่องของการรายงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าเกิดพวกเขาพร้อมที่จะล่าตัวเซสโก้ทางเอเบนไลซิกก็พร้อมที่จะเปิดทางให้แต่ก็ต้องมาในรูปแบบค่าฉีกสัญญาเท่านั้นนะครับที่มีราคาอยู่ที่ 50 ล้านยูโรอย่างที่บอกกันไปในช่วงหลังจากจบซีซั่นก็รอติดตามกันดูนะครับว่าดีลนี้จะไปลงเอยที่ทีมไหนนะครับเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยก็มีความสนใจในเรื่องของการเซ็นศูนย์หน้ารายใหม่นะครับโดยเฉพาะอาร์เซนอล Liverpool chelsea แมนยูเราเนี่ยมีความต้องการเกี่ยวกับศูนย์หน้าที่เข้ามาหมุนเวียนกับทางราสมุสฮอยรุนหรืออาจจะถึงขั้นร่วมเล่นกับราสมุสฮอยรุนไปเลยในช่วงซีซั่นหน้านะครับส่วนในรายของเฟรงกี้เดยองนะครับก็มีกระแสข่าวออกมาแบบต่อเนื่องแกรมแบลลี่ครับนักข่าวกูรูทางนักฟุตบอลครับเขาได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับการเสริมทัพของแมนยูในตำแหน่งพื้นที่กองกลางตัวกลางนะครับในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้โดยที่แกรมแบลลี่เนี่ยบอกว่าตำแหน่งที่แมนยูจะเสริมในช่วงซัมเมอร์เนี่ยกองกลางถือว่าเป็นตำแหน่งที่แมนยูเนี่ยเล็งกันเอาไว้อยู่แล้วก็ในมุมมองเขาเนี่ยเขามองว่าคาเซเมโร่ มีโอกาสที่จะแยกทางกับทีมนะครับซึ่งถ้าเกิดเอริก เทนฮากมีโอกาสได้คุมทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้ามันก็เกิดคำถามครับว่าเทนฮากและแมนยูเนี่ยจะมีการกลับมาไล่ล่าคว้าตัวเฟรงกี้เดยองอีกครั้งหรือเปล่าในมุมมองของไบลี่เขามองว่าชัดเจนนะครับว่าแมนยูเนี่ยทำแน่นอนนะฮะและเดยองเนี่ยยังคงเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งนะฮะส่วนทางบาร์ซ่าเองก็อาจจะมีการเปิดโอกาสให้กับทางแมนยูเนี่ยสามารถทำดีลนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็เคยเปิดโอกาสมาก่อนนะครับแต่ในตอนนั้นเนี่ยนักเตะไม่ได้เลือกย้ายเองรอบนี้บาร์ซ่าก็พร้อมเปิดโอกาสให้อีกครั้งเนื่องจากบาร์ซ่าก็ต้องมีการเคลียร์เรื่องของเพดานทางด้านการเงินด้วยนะครับแล้วก็เราได้ยินข่าวมาอย่างชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอาจจะมีการปล่อยผู้เล่นสำคัญบางรายออกจากทีมนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นของเดยองในช่วงซัมเมอร์นี้กับแมนยูเนี่ยจึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะฮะขณะที่ทางชาบีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นของเดยองเช่นเดียวกันชาบีบอกว่าสโมสรแล้วก็นักเตะจะมีการนั่งพูดคุยร่วมกันพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ของนักเตะหลังจากจบซีซั่นนะครับโดยที่ตอนนี้ยังไม่สามารถ confirm ได้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแล้วกันที่จะต้องมีการพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวประโยคทิ้งท้ายเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตีความได้แบบหลายๆแบบนะฮะทั้งอาจจะมีการพูดคุยเรื่องของการย้ายออกจากทีมก็ได้หรือพูดคุยให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปขณะที่บทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของเอริก เทนฮากก่อนเกมนะครับเทนฮากบอกว่าทุกเกมสำหรับเราเนี่ยคือเราเนี่ยมี mindset ก็คือเกมทุกๆนัดหลังจากเนี้ยจะเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศนั่นเองนะครับเทนฮากเคยมีการพูดมาแล้วก่อนหน้านั้นและก่อนเกมพบกับลูตันเนี่ยก็มีการเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งว่า mindset ของเราคือแบบนี้ภาพรวมครับมันเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราครับบททดสอบภาพรวมเราต้องพิสูจน์ตัวเองในเกมค่ำคืนนี้เพราะว่าลูตันเนี่ยเป็นทีมที่ดีมากโดยรวมในช่วงฤดูกาลนี้เหมือนกันซึ่งเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงเรื่องของเกมของเรานะครับผมมีความสุขมากกับผลงานแล้วก็แน่นอนว่าผลการแข่งขันในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมาแต่สุดท้ายเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงเรื่องของเกมการเล่นของเราแล้วก็ยกระดับมาตรฐานของเราขึ้นมาไปอีกขั้นซึ่งภาพรวมแล้วเรายังมีเรื่องของช่องว่างที่จะต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขรวมไปถึงก้าวหน้าต่อไปซึ่งคุณเนี่ยต้องแสดงมันออกมาพูดถึงเรื่องของสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับเทนฮากบอกว่าแม็กโทมิเน่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับเขาลงมายิงประตูได้แบบมากมายในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่เขาเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของการทำประตูมากมายเท่านั้นครับเขายังมีส่วนช่วยภายในทีมด้านอื่นๆอีกด้วยนะครับในยามที่ได้รับโอกาสหรือภาพรวมที่มีแม็กโทมิเน่อยู่ในทีมขณะที่การคาดการณ์11ตัวจริงครับก็น่าจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับเวลาทำการแข่งขันครับ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับวันอาทิตย์ที่18กุมภาพันธ์นี้นะฮะหรือว่าคืนนี้นั่นเองเรื่องของ11ตัวจริงครับก็ น่าจะชุดเดิมนะครับถ้าเกิดไม่มีเรื่องของปัญหาอะไรก็จะเป็นในรายของโอนาน่าสีแนวรับก็แน่นอนว่าลูกชอเนี่ย 50-50 ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่เสี่ยงก็ต้องมีการส่งลินเดเลิฟวารานแม็กวายแล้วก็ดันโลเป็น4แนวรับนะครับส่วนกองกลาง3คนก็มีเจ้าหนูคาบิไมนูคาซิเมโร่แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสส่วนแนวรุกนะครับก็มีแรดฟอร์ดฮอยรุนแล้วก็คานาโชที่เป็นตัวหลักในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมานี่คือ11ตัวจริงคาดการในเกมคืนนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเท่านั้นขณะที่ประเด็นของแดนแอสเวิร์ดนะครับแล้วก็เจสันวิลค็อกนะครับทิ้งท้ายกันมากันที่ประเด็นของเจสันวิลค็อกกันก่อนลาเซลมาตินผู้จัดการทีมของเซาท์แฮมป์ตันเผยว่าเขาเนี่ยได้รับการยืนยันจากเจสันวิลค็อกแล้วนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีการดำเนินการหรือพูดคุยอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับกระแสข่าวลือที่มีการเล่นข่าวกันออกมาว่าแมนยูติดต่อแล้วก็ทาบทามเจสันวิลค็อกไปทำงานแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทั้งหมดเป็นเพียงแค่ข่าวลืออยู่นะครับแต่ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เดี๋ยวทางสโมสรแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยจะออกมาให้สัมภาษณ์เองแล้วก็ยืนยันเองนะครับตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่จากบทสัมภาษณ์ของลาเซลมาตินขณะที่ทางฝั่งของแดนอาสเวิร์ดผู้อำนวยการของนิวคาสเซิลนะครับที่มีข่าวกับแมนยูนี่แหละเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลออกมายอมรับนะครับว่าหากแดนอาสเวิร์ดย้ายไปร่วมงานกับสโมสร Manchester United มันก็อาจจะส่งผลกระทบด้านลบกับแผนการเสริมทัพของทางสโมสรนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้เนื่องจากว่าแดนแอสเวิร์ดมีบทบาทแล้วก็มีอิทธิพลเป็นอย่างมากสำหรับการบริหารทีมเบื้องหลังของนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการการันตีว่าแดนแอสเวิร์ดจะย้ายหรือว่าไม่ย้ายเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวบอกว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของตัวของเขานะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยก็ไม่สามารถควบคุมเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวได้นะครับนักข่าวก็พยายามเน้นย้ำนะฮะเน้นคำถามนั่นแหละว่าแดนแอสเวิร์ดเนี่ยจะเข้ามาชมเกมกับเกมล่าสุดที่นิวคาสเซิลลงแข่งไหมเอ็ดดี้ฮาวบอกว่ามันเป็นคำถามที่ผมเองเนี่ยก็ตอบไม่ได้เหมือนกันมันเป็นคำถามถึงใครสักคนที่อยู่เหนือกว่าผมนะครับผมคิดว่าความกังวลของพวกคุณเนี่ยมันตรงไปตรงมาดีผมขอแบ่งรับมันไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ตอบแบบอ้อมๆนะฮะไม่สามารถการันตีอะไรได้เลยนะครับแต่ตอบได้อย่างเดียวก็คือถ้าเกิดมันเป็นข่าวจริงแอสเวิร์ดไปรับงานแมนยูจริงมันสร้างความเสียหายต่อนิวคาสเซิลแน่นอนนะครับเป็นอย่างมากด้วยประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ